โยโย่มาพบกับผมกำนันมอส Killerpass นะฮะสวัสดี FC Killerpass กันทุกคนด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะฮะก็ฝากกดหัวใจนะครับกดติดตามและเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันเหมือนเดิมได้เลยนะครับและแน่นอนนะครับวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับฟุตบอลเอเชียนคัพนั่นก็คือคู่อุซเบกิสถานเจอกับทีมชาติไทยช้างศึกของเราในวันนี้นะฮะคู่นี้นะครับคิกออฟในเวลา 6:30 นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมได้เลยนะครับมาเริ่มกันที่อุซเบกิสถานนะครับ3นัดในรายการเอเชียนคัพเนี่ยนะฮะก็ชนะ1เสมอ2นะครับจากการเสมอกับออสเตรเลียนะฮะแล้วก็เสมอกับทางซีเรียมานะครับแต่ว่าชัยชนะเนี่ยก็พวกเขาเก็บชัยชนะเหนืออินเดียมาได้3-0นะครับ มาดูความพร้อมตัวผู้เล่นของทางอุซเบกิสถานกันนะครับแน่นอนนะครับอุซเบย์ชุดนี้นะฮะขาดทางด้านอิกอร์ซิกิเยฟนะฮะศูนย์หน้าของ BG ปทุมได้รับอาการบาดเจ็บนัดนี้ไม่ได้ลงนะฮะอาจจะต้องพักยาวถึง 7-8 เดือนเลยนะครับในขณะที่รายอื่นๆเนี่ยก็อยู่กันครบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอุตกียูซูบอฟนะฮะจะเฝ้าเสาเหมือนเดิมนะครับแนวรับเนี่ยนะฮะนำโดยรัสตัมอาเซอร์มาตอฟนะฮะจากรูบินคาซานนะครับในรัสเซียนะฮะยืนจับคู่กับตัวเก๋าอย่างอูมาเอสมูโรดอฟนะฮะแดนกลางเนี่ยใช้ทางด้านโอตาเบกชูคูรอฟนะฮะกับออดิจอนฮัมโรเบคอฟนะฮะส่วนกองหน้าเนี่ยใช้ทางด้านอับบอฟบิกไฟซูลเยฟนะฮะ มาดูความพร้อมของทางด้านทัพช้างศึกของไทยเรากันบ้างนะฮะมาซาทาดะอิชิอินะครับก็ทำผลงานได้เยี่ยมนะครับก็พาทีมชาติไทยเราเนี่ยมาสู่รอบน็อกเอาท์ได้นะครับจากการชนะ1เสมอ2และเก็บคลีนชีทได้ทุกนัดเลยนะครับในส่วนความพร้อมของตัวผู้เล่นของทีมชาติไทยเนี่ยนะฮะก็วันนี้ไม่มีตัวไหนเจ็บเพิ่มเลยนะครับส่วนตัวหลักๆเนี่ยก็ถือว่านัดเนี้ยพร้อมที่จะลงสนามอย่างแน่นอนนะครับเพราะนัดที่แล้วเนี่ยได้พักแบบเต็มอิ่มไปเลยนะฮะเรามาเดาใจของทางด้านอิชิอิกันก่อนเลยนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยอาจใช้ปฏิวัติคำไหมเหมือนเดิมนะฮะแนวรับเนี่ยใช้เอเลียสดอลเลาะนะครับยืนคู่กับพันษาเหมวิบูลย์นะครับแดนกลางกับพีรดลฉ่ำรัศมีวีรเทพป้อมพันธ์คู่กันนะครับปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยใช้บดินเนี่ยยืนปีกซ้ายนะครับใช้ทางด้านสุพนัทเหมือนตายืนทางขวานะครับส่วนคู่กองหน้าเนี่ยวันนี้อาจจะใช้สุภโชคสารชาติยืนคู่กับสุภชัยใจเด็ดนะครับแน่นอนก่อนเกมนะครับช้างศึกเราเนี่ยเขาบอกว่าเป็นรองประมาณเกือบ1ช่วงตัวเลยนะครับถ้าว่ากันในแง่ของสภาพร่างกายเนี่ยทีมไทยเราก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเล็กน้อยเพราะว่าได้พักตัวหลักๆมามากกว่านะฮะแต่อย่างที่บอกนะครับอุซเบย์เองเนี่ยก็แกร่งเหนือกว่าไทยนะครับอย่างไรก็ดีเองนะฮะทีมชาติไทยเราเนี่ยก็นะครับตอนนี้อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเกมรับเนี่ยแน่นอนนะครับคู่แข่งวันนี้นะครับไม่กล้าผลีผลามอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแมตช์เนี้ยผมคิดว่ามีโอกาสสูงนะครับที่จะยืดเยื้อนะครับจนไปถึงต่อเวลาพิเศษหรือยิงจุดโทษนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะทีมชาติไทยวันนี้น่าจะไม่แพ้นะครับผมก็เลยเชียร์ช้างศึกทีมชาติไทยเป็น Killerpass ในค่ำคืนของวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ